ซื้อของไปซื้อสังฆทาน นะไปซื้ออาหาร ไปซื้อสิ่งของต่างๆที่จะต้องนำไปทำบุญไปสร้างบุญสร้างบารมีเรียกว่าทานบารมีต้องใช้เงิน ต้องใช้เงิน แม้ว่าโยมจะไปทำบุญกับพระหรือไม่ใช่พระก็ตามถ้าบอกว่าไปทำบุญทำทานหรือให้ อย่างน้อยต้องใช้เงิน ใช้เงินเอาละค่าเดินทาง ค่าเวลาที่เราต้องเสียสละ แล้วก็ ค่าน้ำมันรถ ซื้อของนั่นนี่นู่นกระจุกกระจิก ไปไปมามาบางทีทำบุญแต่ละครั้งหมดไปเป็นพันก็มี ซึ่ง เงินทองที่เราหามาได้เนี่ยที่เราใช้จ่ายไปเพื่อต้องการซึ่งการทำบุญแล้วได้บุญแล้วได้รับอานิสงส์บุญนี้ มันเป็นเงินที่เราหามาได้ด้วยความเหนื่อยยากลำบาก มันเป็นเงินที่เราหามาได้ด้วยความตั้งอกตั้งใจในการหาเงิน เมื่อได้เงินมาแล้วเราไปทำบุญ เราก็ต้องอยากได้บุญ ที่มันมีพลังบุญที่ดีถูกไหม เวลาเรามีทุกข์ มีปัญหา หรือว่ามีเคราะห์ มีเรื่องราวผ่านเข้ามาในชีวิตที่มันเป็นทุกข์มันไม่สบายอกสบายใจ เวลาเราได้ทำบุญแล้วมันมีความสุข เวลาเราเราได้ทำบุญแล้วอ่ะ เหมือนกับว่าบุญเนี่ยเป็นยารักษาใจ เป็นยารักษา ตัวเราอ่ะ ที่มันมีความทุกข์อกทุกข์ใจอยู่เนี่ย ทำให้โอสถธรรมยารักษาใจเหล่านั้นเนี่ย สามารถที่จะ ช่วย ช่วย ผ่อนความหนักความทุกข์อกทุกข์ใจเหล่านั้นเนี่ยมันเบาบางจางคลายหายไปได้การทำบุญแต่ละครั้ง จึงต้องมีความละเอียดรอบคอบและตั้งใจ ถ้าเราทำบุญแต่ละครั้ง ทำไปเถอะ เออ แล้วแต่พระท่านจะไปทำอะไร ทำไปเถอะกรวดน้ำไม่กรวดน้ำมันก็ได้บุญทั้งนั้นแหละ ให้ให้ไปเถอะ ถวายไปเถอะ บางทีบางคนไปทำบุญไม่ประเคนถึงมือพระด้วยซ้ำนะถึงพระด้วยซ้ำนะ นำไปวางไว้หน้ากุฏิ วางไว้แค่นี้ก็ได้บุญแล้วแล้วก็กลับบ้านเลย พรก็ไม่รับพร กรวดน้ำก็ไม่กรวดน้ำ จะประเคนจะถวายก็ไม่ประเคนไม่ถวายเพราะคิดว่า ทำไปเถอะยังไงก็ได้บุญ ทำไปเถอะแค่นี้ก็ได้บุญแล้ว บุญมันอยู่ที่ใจ โหบุญมันได้มาตั้งแต่ออกจากวัดเออออกออกจากบ้านยังไม่ถึงวัดบุญมันได้แล้ว อะไรอ่ะ มันมีข้ออ้างต่างๆของคนที่ เหมือนขี้เกียจน่ะ เหมือนทำบุญแบบไม่ตั้งใจไม่อยากทำน่ะ <laughs> จริงๆคนที่จะทำบุญเนี่ยต้องมีความตั้งอกตั้งใจและอยากทำบุญจริงๆนับตั้งแต่ ความคิดอยากจะทำบุญคิดละ เอ๊ะฉันจะทำบุญอะไรดี สังฆทาน อาหาร ผ้าจีวร ค่าน้ำค่าไฟ บูชากันเทศหลวงพ่อมหาน้อยหลวงพ่อมหาน้อยมาเทศทุกวัน ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าน้ำค่าไฟที่ท่านใช้ในการจัดรายการทุกเช้าอ่ะ เออทำบุญกับหลวงพ่อมหาน้อยดีไหมเออโอนปัจจัยไปถวายแล้วแจ้งให้ท่านรับทราบ อะไรแบบนี้ หรือว่าจะไปทำบุญกับวัดที่กำลังมีงานปฏิบัติธรรม ได้ส่งเสริม มันมีความรู้สึกว่าวางแผนน่ะวางแผนว่าอยากจะทำบุญอะไรบ้าง อย่างนี้ชื่อว่ามาดีนะ มาตามแนวทางมีเป้าหมายของการทำบุญที่ดี มีเป้าหมายการทำบุญที่ดีมีการวางแผน พอวางแผนจะทำบุญอะไรปั๊บก็เอาเตรียมอย่างแรกคือปัจจัย จะจะบริจาค ทำบุญเท่าไหร่ เดือนนี้ฉันได้เงินเดือน แปดพัน บาท ฉันแบ่งไปทำบุญเดือนนี้สักห้าร้อยบาท เพื่อเสริมเพิ่มเติมบุญบารมีของฉันห้าร้อยบาทในเดือนนี้ที่ทำบุญสมมติเนาะ โอนไปผ่านระบบออนไลน์ หรือนำเงินห้าร้อยไปจัดสรรซื้อของเป็นสังฆทาน หรือซื้อผ้า เครื่องใช้ต่างๆไปถวายพระสงฆ์ นำปัจจัยนั้นออกมา ไปจัดสรรซื้อของเพื่อทำสังฆทาน เออฉันฟังเทศหลวงพ่อมหาน้อยมา ฟังเทศครูบาอาจารย์นั่นนี่นู่นมา ท่านสอนว่า ให้นำเงินจตุปัจจัย ทำสังฆทานมือคือ ซื้อด้วยมือของเรา แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ผงซักฟอก ยาสระผม แชมพูสระผมพระก็ต้องสระผมนะถึงพระไม่มีผมเนี่ยพระก็ต้องสระผมนะ หลวงพ่อนี่สระผมทุกวันนะขนาดหลวงพ่อไม่มีผมก็ต้องสระผมทุกวัน หนังหนังศีรษะพระนี่มันก็สกปรกไม่สะอาดนะพระก็ต้องใช้แชมพูสระผม เออ ครีมอาบน้ำหรือสบู่ของพระสงฆ์ที่ไม่มีกลิ่นหอม แปรงสีฟันยาสีฟันยาสระผมครีมอาบน้ำอ้าวผ้าเช็ดหน้า ผ้าขนหนูชับซับเหงื่อของพระสงฆ์ เอาเอาสีพระอาสีพื้นๆนะ สีดำสีมืด ไม่สีฉูดฉาดมีความตั้งใจที่จะจัดสรรซื้อของทำสังฆทาน มีความละเอียดแบบนี้ เสร็จแล้วพอซื้อปุ๊บเออไปถวายเวลาไหนดี พระท่านแนะนำมาว่าควรจะถวายก่อนเพลก่อนเที่ยงเพราะในสังฆทานอาจมีประเภท ของอยู่ของฉัน แนวฉันน่ะของพระสงฆ์ ที่จะต้องฉัน ถ้าเราไปถวายเกินเวลาเที่ยง มันรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเพราะสังฆทานนั้นมันมีอาหารผสมอยู่ มันรู้สึกไม่ดีถ้าถวายประเภทอาหารแด่พระสงฆ์ในเวลาเลยเที่ยง จัดสรรเวลาไปถวายทาน ไปใกล้หรือไปไกลอ่ะถ้าไปใกล้ก็วัดข้างๆบ้านของเรา ถ้าไกล ส่งเคอรี่ ทำบุญสังฆทานผ่านเคอรี่ได้ไหมได้ผ่านขนส่งได้ไหมได้ไปรษณีย์ไทยได้ไหมได้ เพียงแต่เจาะจงที่อยู่ให้เรียบร้อยไปถึงวัด แล้วส่งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ในสังฆทานนั้น เขียนกำกับไว้ว่า พระคุณเจ้าเจ้าคะ เมื่อพระคุณเจ้าได้รับสังฆทานโยมแล้วโยมชื่อนั่นชื่อนี่ทำบุญอุทิศในนี้โปรดเมตตาโทรศัพท์แจ้งกลับมาบอกดิฉันด้วยเจ้าค่ะ ดิฉันจะขอรับพร บอกเบอร์โทรศัพท์ แนบเข้าไปในสังฆทานผ่านเคอรี่ผ่านแฟลชผ่านเบสเอ็กเพรสใช่ไหม ผ่านอะไรบ้างอ่ะขนส่งต่างๆไปรษณีย์ไทย ส่งไปวัดที่อยู่ในธุรกันดารน่ะ เมื่อท่านได้รับแล้วท่านอ่านจดหมายโทรศัพท์กลับมาเจริญพรโยมอันนี้หลวงพ่อรับบ่อยเลยโยมส่งมาถวายหลวงพ่อ เจริญพรโยม อาตมาหลวงพ่อมหาน้อยนะโยมนะ ได้รับสังฆทานที่โยมส่งมาผ่านไปรษณีย์ไทยผ่านเคอรี่ละ โยมสะดวกรับพรไหม โยมชื่ออะไรอุทิศผลบุญกุศลให้ใครเตรียมน้ำกรวดนะเตรียมน้ำกรวดนะโยมนะอ้าวหลวงพ่อขึ้นยะถายะถาวริวหาโยมกรวดน้ำอยู่ปลายทาง แล้วก็สัพพี รับพรนะโยมนะ สื่อสารกันให้รู้เรื่องอยู่คนละที่ ทำบุญสมัยโควิดนะยุคโควิด ที่ไม่ต้องเห็นหน้าที่ไม่ต้องไปหากันก็ทำได้ สังฆทานนะ โยมสบายใจไหมหลวงพ่อได้รับสังฆทานโยมแล้วนะสบายใจเจ้าค่ะ หลวงพ่อจะนำสังฆทานที่โยมถวายมานี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปในวัดของหลวงพ่อนะโยมนะ เอาละขออนุโมทนาบุญ หลวงพ่อได้คุยด้วยโยมกับโยมแค่นี้นะ นำน้ำไปกรวดนะ ขอบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง บุญกุศลใดๆที่โยมทำในครั้งนี้ ขอเป็นบุญที่สำคัญให้กับโยม ผ่านพ้นอุปสรรคและวิกฤตทุกสิ่งทุกอย่างนะโยมนะ วางสาย แค่นี้ คือการทำสังฆทานผ่านออนไลน์ ให้ผู้รับและผู้ถวายนั้นได้สื่อสารได้รับรู้รับทราบต่อกันและกัน ก็ได้ชื่อว่า ได้บุญแล้วประการหนึ่ง โยมจะส่งถึงมือพระมือต่อมือจะประเคนด้วยมือหรือไม่มือนั้นเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวเลย บุญมันรับ เราได้รับบุญได้กุศลผลบุญที่เกิดขึ้นจากผู้รับบริสุทธิ์ ผู้ให้บริสุทธิ์ วัตถุทานของโยมบริสุทธิ์ เจตนาบุญของโยมนั้นบริสุทธิ์ สี่องค์ประกอบนี้ก็ถือว่าได้รับกุศลผลบุญ ได้รับอานิสงส์จากการทำบุญทำทานแล้วนะ แค่นี้เอง แม้ว่าจะได้ประเคนกับมือหรือไม่ก็ตาม ไม่ต้องห่วง มีสามเณร มีโยมอุบาสกอุบาสิกา มีไวยาวัจกร มีทายก เป็นผู้ถวายทาน เป็นผู้ยกประเคนแทนโยมได้ โยมไม่ต้องห่วง โยมก็ได้บุญเช่นกัน นี่คือวิธีการทำบุญแบบนี้ ขั้นตอนวิธีการทำบุญ ถ้าเราเอาใจใส่ มีความละเอียดรอบคอบเพิ่มขึ้น มีความรู้สึกปลื้มในบุญที่ทำ จุกจิกนิดหน่อยกับสิ่งที่จะต้องทำบุญ ว่ามันได้รับประโยชน์สูงสุดต่อผู้เราผู้ถวาย และผู้รับคือพระสงฆ์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ถวายไปเป็นประโยชน์ แด่พระสงฆ์สามเณรมาก ประสงค์จะกรวดน้ำรับพร มันก็เป็นสิ่งที่ดี ทำให้ดูเหมือนว่าเราทำบุญในครั้งนี้ เรามีเป้าหมาย เรามีเป้าหมายในเรื่องของบุญ เพราะฉะนั้นการกรวดน้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญ เหมาะมากสำหรับคนที่มีความละเอียด รอบคอบ เอาใจใส่ในบุญ การทำบุญทุกครั้ง เราทำบุญด้วยความละเอียดรอบคอบและเอาใจใส่ จะให้บุญที่จะทำให้บุญที่เราทำในครั้งนั้น มีพลังบุญ หนุนส่ง เพิ่มกำลังบุญ ให้บุญนั้นนี่เหมือนติดปีกที่จะไปได้เร็ว และส่งผลบุญได้เร็ว เพราะเราตั้งอกตั้งใจทำ ไม่ใช่ว่าทำบุญแต่ละครั้ง เฮ้ย ให้ไปเถอะ ถวายไปเถอะ แล้วแต่ แล้วแต่พระจะไปทำอะไร ซื้ออะไรก็ซื้อไปเถอะ บุญมันอยู่ที่ใจ ไม่ต้องรับพรหรอก ไม่ต้องกรวดน้ำหรอกเอาเอาเอาไปเอาไปเอาไป เหมือนเราทำบุญไม่ใส่ใจเลยอะ ถ้าคนประเภทนี้ทำบุญนะ บุญได้ไหมได้ แต่มันก็อย่างแต่มันก็จะได้อย่างที่ใจโยม ทำนั่นแหละคือ บุญนั้นก็จะเกิดแบบ ช้า มีพลังน้อยแล้วก็ ทำบุญแบบขอไปทีอะ แบบเหมือนน่ารำคาญอะไรเงี้ย มันเสียดายเงินนะโยมนะ กว่าจะได้เงินมาทำบุญแต่ละครั้ง ฉะนั้น เวลาทำบุญเนี่ย บางคนทำบุญไม่ขึ้น ทำบุญไม่ขึ้นหมายถึงอะไร คือทำบุญแล้วบุญมันไม่ส่งผลนะเขาเรียกว่าทำบุญไม่ขึ้น แล้ว กรวดน้ำ จุกจิกกว่านั้นคือเวลากรวดน้ำต้องกรวดน้ำให้ถูกวิธี หลวงพ่อก็เลยนำเรื่องของการ ทำบุญทำทีไร ทำทุกครั้งให้บุญที่ทำนั้นมันมันขึ้น ให้มันส่งผลดี คือต้องกรวดน้ำ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเวลานั้นมันเหมาะสมที่จะกรวดน้ำได้ก็ให้กรวด ถ้าอยู่ต่อหน้าพระนิมนต์พระขึ้นยถาพระบางรูปท่านจะขึ้นเต็มวยถา พระบางรูปท่านจะขึ้นครึ่งหนึ่งก็ไม่เป็นไรอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถา พระท่านจะขึ้นครึ่งหนึ่งก็ไม่เป็นไร หรือท่านจะขึ้นเต็มเพราะมีเวลาเยอะ ขึ้นยถาเต็ม เราก็กรวดน้ำ แต่ถ้าเกิดว่า พระ มาบิณฑบาตเราใส่บาตร แล้วพระท่านมีเวลาน้อยที่จะต้องรีบไปข้างหน้ามีโยมเยอะที่จะรอรอใส่บาตร ท่านอาจจะบอกว่าโยมกรวดน้ำด้วยตัวเองนะ การกรวดน้ำด้วยตัวเองคืออะไร ก็คือกล่าวคำกรวดน้ำลงดิน ด้วยตัวเราเองเพราะถือว่าเราได้ทำบุญแล้วก็คือกรวดน้ำแบบสั้น อิทังโนยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย แค่นี้ เทน้ำลงดิน นี่ก็ชื่อว่าเป็นการกรวดน้ำ น้ำเป็นสื่อที่สะอาดและบริสุทธิ์ น้ำจะส่งจะ ส่งลงดินผ่านนางธรณีให้รับรู้รับทราบน้ำเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ แห่งความสงบแห่งความสะอาดความร่มเย็นเป็นสุข อย่าบอกว่าประเทศไทยไม่มีน้ำนะ คือน้ำเนี่ยมันอยู่กับเราตลอดอยู่แล้ว อย่างน้อยๆเราต้องมีขวดน้ำ ดื่มน้ำทานน้ำ อย่างน้อยๆทุกคนในบ้านต้องมีน้ำ ฉะนั้นการสรรหาน้ำเพื่อกรวดน้ำมันไม่ใช่สิ่งที่ยาก มันไม่ใช่สิ่งที่ลำบาก แล้วทำไมเราจึงไม่ทำ ทำไปเถอะโยม อะไรที่มันดีแล้วมันรู้สึกดี อะไรที่มันฟินกับการทำบุญแล้วมีความสุขดีอ่ะ F I N E ฟินหมายถึงรู้สึกดี ใช่ ลองสิ เพราะนั้นการกรวดน้ำเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำถ้าทำได้ทุกครั้ง